สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 599 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับในตอนที่ 599 เนี่ยเป็นคำถามของแฟนคลับ จริงๆนะครับที่น่าสนใจก็คือว่ากรณีที่แฟนคลับท่านหนึ่งเนี่ยได้ให้เพื่อนนะครับยืมเงินผ่านไลน์ผ่านอีเมลนะครับแล้วเพื่อนเนี่ยก็เซ็นลงชื่อในฐานะผู้กู้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาในไลน์ส่งกลับมาในอีเมลให้กับเราซึ่งเป็นผู้ให้กู้ยืมเงินเนี่ยอย่างนี้เนี่ยหากเราเนี่ยไม่มีเอกสารตัวจริง คือสัญญากู้ยืมเงินลงลายมือชื่อลูกหนี้เนี่ย เราจะฟ้องได้ไหมเรามีแต่เพียงภาพถ่ายสัญญากู้ที่เขาลงชื่อนะครับลงลายมือชื่อในช่องผู้กู้แล้วก็ถ่ายกลับมาให้เราอย่างเนี้ยจะฟ้องได้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่มีหลายท่านเนี่ยมักจะถามทนายมานะครับ นานๆจะเจอนะครับแต่ก็ไม่นานมากนะครับก็เจอบ่อยแล้วกันนะครับเรื่องนี้เนี่ย ก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยกฎหมายบังคับว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมมาแสดงนะครับจึงจะฟ้องร้องให้บังคับคดีได้นะครับ ฉะนั้นการที่ผู้กู้เนี่ยลงลายมือชื่อในสัญญากู้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปสัญญากู้ส่งกลับใน ไลน์ให้กับผู้ให้กู้ส่งกลับในจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลให้กับผู้ให้กู้เช่นนี้แล้วเนี่ยผู้ให้กู้นะครับย่อมสามารถที่จะฟ้องผู้กู้ให้ชำระหนี้เงินกู้ได้แม้ผู้ให้กู้จะไม่มีสัญญาตัวจริงถือไว้ในมือก็ตามนะครับถือไว้ในมือก็ตามนะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3335/2563 ตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็จะอ่านโดยสรุปให้ฟังนะครับว่า จำเลยเนี่ยกู้ยืมเงินและรับเงินไปจากโจทก์ตามจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ผมก็จะไปหน้าที่2เลยนะครับว่า ศาลฎีกาเนี่ยก็ได้วินิจฉัยนะครับว่า ประเด็นข้อแรกเนี่ยจำเลยกู้ยืมเงินและได้รับเงินไปจากโจทก์ ตามจดหมายอิเล็กทรอนิกส์และโจทก์สามารถที่จะฟ้องจำเลยได้หรือไม่นะครับในชั้นนี้เนี่ยโจทก์อ้างนะครับว่าได้ทำหลักฐานส่งให้จำเลยทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรืออีเมล จำเลยนะครับได้ลงลายมือชื่อแล้วถ่ายภาพส่งกลับมาให้โจทก์ตามจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เอกสารหมายจจาน3แผ่นที่2ที่โจทก์อ้างส่งเป็นหลักฐานต่อศาลนะครับต่อมาโจทก์เนี่ยได้โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของจำเลยที่ธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาทำเนียบรัฐบาลนะครับ โจทก์เนี่ยเบิกความในชั้นศาลนะครับว่า เป็นเพื่อนกับ จำเลยนะครับแล้วก็รู้จักจำเลยมา20ปีนะครับ ตัว จำเลยเนี่ยทำงานร่วมกันกับโจทก์นะครับในโครงการ นะฮะก็จุดๆไปนะครับก็คือเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยนะครับ แล้วก็การที่จำเลยขอยืมเงินจากโจทก์เนี่ยเพราะว่าจำเลยอ้างว่า จะนำเงินดังกล่าวเนี่ยไปจ่ายค่าเทอมที่ บุตรสาวของตนเนี่ยกำลังเรียนอยู่ในชั้นมหาวิทยาลัยนะครับโจทก์เนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนและต้องการช่วยเหลือจำเลยซึ่งเป็นเพื่อนนะครับจึง ให้จำเลยยืมเงิน 300,000 โดยให้จำเลยถ่ายรูปสัญญากู้แล้วส่งกลับมาทางอีเมลของโจทก์เพียงเท่านั้น นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเพราะว่าเชื่อใจเพื่อนนะครับเรื่องกู้ยืมเงินเนี่ยเสียเพื่อนมาเยอะนะครับเสียเพื่อนมาเยอะนะครับ ก็ปรากฏนะครับว่าศาลฎีกาเนี่ยวินิจฉัยว่าการที่โจทก์นะครับมีหลักฐานเป็นอีเมลดังกล่าวเนี่ยถือได้ว่าโจทก์มีหลักฐานการกู้ยืมเงินและรับเงินเป็นหนังสือนะครับมาแสดงต่อศาลแล้วนะครับส่วนการที่จำเลยต่อสู้ว่าไอ้เงินดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่นะครับ เงินกู้ยืมเงินแต่เป็น เงินที่จำเลยเนี่ยลงทุนร่วมกับโจทก์เป็นจำนวน 1,960,000 บาทเนี่ย ศาลฎีกาเห็นว่าเมื่อ จำเลยไม่มีหลักฐานของการร่วมลงทุนในกิจการที่อ้างเนี่ยเป็นการเบิกความเลื่อนลอยไม่มีน้ำหนักให้รับฟังนะครับ ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าพยานหลักฐานของโจทก์ที่จำเลยกู้ยืมเงินโจทก์มีน้ำหนักมากกว่าหลักฐานของจำเลยพิพากษาให้จำเลยนะครับชดใช้เงินแก่โจทก์เป็นเงิน 300,000 บาทตามอีเมลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เห็นแล้วนะครับว่า สัญญากู้เช่นนี้เนี่ยสามารถบังคับได้ถ้าส่งในทางอีเมลถึงแม้จะไม่มีตัวจริงนะครับถึงแม้จะไม่มีตัวจริงส่งในอีเมลส่งในไลน์กลับมานะครับก็ในสังคมยุคใหม่นะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์กับแฟนคลับที่ดูนะครับในนี้นะครับในคลิปนี้จะต้องมีคนดูจำนวน อนาคตต้องมีคนดูหลายคนแหละจับจำนวนมากหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะครับแต่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่599เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ